นกแก่อายุ 20 บวกแต่งไงให้มันสดกลับมาเล่นราวครับ ตรงนี้นะถ้าผมให้เดาคือมันไม่ได้แข่งแล้วใช่ไหม ใช่ไหม มันจะมีแข่งสม่ำเสมอ กับ พอสักระยะหนึ่งพอเห็นมัน ร้องไม่ค่อยดีแล้วอะไรแล้วก็ พักมันเสร็จแล้วเราไปเห็นเราอยากจะเอากลับมาเลี้ยง ผมว่านะเดาเนี่ยน่าจะ อ๋อแข่งอยู่บ้างบางที คือด้วยอายุของนกอะนะ20 กว่านี่ถือว่ารุ่นปู่แล้วนะ <laughs> รุ่นปู่แล้วนะ ก็ถ้าเทียบกับคนก็ประมาณสัก70แล้วนะ <laughs> 70ได้แล้วนะ คือด้วยพอมันอายุประมาณเนี้ย20 กว่าเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นหนึ่งนะ ถ้ามันแข่งอยู่มาตลอดถามว่า นกที่แข่งมาตลอดเวลา20 ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันเบื่อไหม เช้า บางตัวไม่ได้ว่าแข่งแล้วเดือนละครั้งนะบางตัวแข่ง อาทิตย์หนึ่งหลายครั้งนะครับอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งแล้วลองนับระยะเวลาดิ <laughs> ถ้ามันแข่งตั้งแต่5 ปีมันแข่งแสดงมันแข่งมา15 ปีแล้วนะ พอ15 ปีเนี่ยถามว่านกมันอยู่ในสมรภูมิรบมา15 ปีเนี่ยโอ้โหมันเหนื่อยล้าแย่แล้วอารมณ์มันอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเต็มที่ของมันแล้วแหละเนาะ อย่างแรกคือในเรื่องของ นก drop ราวแหละอย่างแรกนะมันเบื่อราวมันเบื่อราวละผมว่าเนี่ยคือมันอาจจะร้องบ้างด้วยสัญชาตญาณของนกไงความเป็นนักสู้ของนกมันอาจจะร้องแค่ให้มันร้องอ่ะเอาตัวรอดมันนะอารมณ์มันไม่ได้อยากจะร้องแล้วแหละนะอย่างแรกเนาะอย่างที่สอง สุขภาพร่างกายมันทรุดโทรมตามวัยครับ แข้งขาจะเริ่มมีปัญหาจะสังเกตพออายุ20 กว่านกจะโดดน้อยลง นกจะโดดน้อยลงเนื่องว่ากระดูกเข่าพวกเนี้ยมันจะเสื่อมตามเวลาของมัน นะ มันจะเสื่อมตามเวลาของมันนะครับดังนั้นเนี่ยสองอย่างนะครับ เรื่องของอารมณ์ของนก จิตใจของนกเอาเรียกว่าจิตใจของนกดีกว่าจิตใจของนกกับสุขภาพของนกเนี่ยเราก็ต้อง มาแก้มันมาฟื้นฟูมันนะ ฟื้นฟูมันก็คือถ้าสุขภาพมันไม่ดีนะครับอย่างแรกเอาเรื่องสุขภาพนะสุขภาพเนี่ย เราช่วยได้คือบำรุงอาหารวิตามินเสริมด้วยแคลเซียมนะครับแคลเซียมที่ดูแลเรื่องกระดูกของนกนะ นี่คือการดูแล ในเรื่องของอาหารการกินนะครับการถ่ายพยาธิ การอาบน้ำการบำรุงวิตามินที่ดีๆให้มันกินครับ เพราะด้วยสุขภาพมันสู้นกหนุ่มๆไม่ได้อยู่แล้วนะด้วยสุขภาพของมันแล้วนะ มันเสื่อมไปตามวัยของมันทีนี้เนี่ยการปล่อยกรงบินต้องปล่อยนะ ถ้ายิ่งไม่ปล่อยกรงบินนกแก่ยิ่งร่างกายยิ่งไปกันใหญ่เลยต้องพยายามปล่อยกรงบินแล้วก็ไล่ให้มันบินแต่มันก็ต้องสมดุลกับอาหารการกินที่เราให้นะไม่ใช่ว่าเราจะไล่ให้มันบินอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้บำรุงอะไรมันเลยนกมันก็ไม่ไหวนะ นี่คือ อีกอย่างหนึ่งคือกรงบิน แล้วการตากแดดนกแก่ชอบแดดครับต้องตากแดดให้เยอะพอสมควรเยอะกว่าหนุ่มๆ <laughs> เยอะกว่าวัยรุ่นแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะตากตั้งแต่เช้ายันเย็นตากตั้งแต่9 โมงถึงบ่าย 2บ่าย 3อันนั้นก็เยอะไปนะก็ต้องดูความ พอสมควรของมันความเหมาะสมของมันนะ ทีนี้เรื่องของจิตใจนะ อย่าไปช่วงเนี้ยก็อย่าแข่งให้มันเยอะเพราะนกถามจริงๆมันผมว่ามันจิตใจไม่อยากเข้าราวแล้วแหละ ไม่งั้นเขาก็ แก่ๆเขาก็ปลดระวางนะแต่นี่คือที่ทำได้นะที่ทำได้ก็คือปล่อยกรงพักพอกลับมาก็ปล่อยกรงพักให้มันอยู่เงียบๆอยู่สบายไปแขวนที่มันชอบนะให้มันร้องให้มันอะไรตามสบายของมัน นะครับนี่คือนกแก่ส่วนการพาเที่ยวอ่ะแทบจะไม่ต้องพาเที่ยวแล้วแหละเพราะว่านกมันผ่านการเที่ยวผ่านการเข้าสนามมาเยอะแล้วนะครับพักให้มันสบายใจพักสุขภาพพักร่างกายมันดูแลให้มันสมบูรณ์แล้วก็พาไปแข่งครับ